สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาดูกุหลาบที่เล็กบำรุงลงไปที่โคนต้นในวันก่อนนะคะสองวันที่แล้วใส่ปุ๋ยขี้หมูลงไปผสมแกลบนะคะแล้วก็มีกุหลาบแตกยอดใหม่ขึ้นมา นะนี่ก็ออกใหม่นะคะออกใหม่แล้วก่อนหน้านี้ตรงนี้ก็ออกแล้วแต่ประมาณสองวันนะท่านผู้ชมมันก็จะยาวออกมาดอกตูมนับได้ทั้งหมดนะคะสิบสามถึงสิบสี่ดอกอันนี้คือรอบใหม่นะ กุหลาบหอมค่ะ ถ้ามีกลิ่นหอมนะเราปลูกแบบอินทรีย์ไปทำชาได้ค่ะทุกคนดู ออกมาแล้วจะเป็นสีม่วงนะคะตอนตูมๆอ่ะเป็นสีชมพูเข้ม นะ เนี่ยค่ะนับดูได้เยอะมาก อ่ะถ้าเป็นแบบนี้นะคะให้เอากรรไกรมาตัดหนึ่ง สอง สามกิ่งเนี่ยค่ะแต่รอไปสักพักก็จะแตกกิ่งนะแต่เล็กใจร้อน แล้ววันนี้จะฉีดปุ๋ยน้ำ บำรุงนะคะนี่ อีกดอกหนึ่งนี่อีกค่ะ เนี่ยถ้าแตกยอดใหม่แบบนี้คือ แน่นอนเลยจะมีดอกตูมให้เราแล้วก็นี่อีกค่ะ เนี่ยตรงนี้ก็ใช่ เนาะและวันนี้หลังจากที่เราบำรุงปุ๋ย ที่โคนต้นไปแล้วนะคะ บอกตรงๆนะท่านผู้ชมตั้งแต่เล็กปลูกกุหลาบมาสิบกว่าปีเล็กไม่เคยใช้ยาฆ่าเชื้อราเลยไม่เคยใช้เลยนะคะปลูกไปตามแบบธรรมชาติเลยถ้ามีใบจุดใบด่างอะไรก็ตามนะคะเล็กจะมาตัดและเด็ดออกทันทีไม่มีการฉีดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยที่เรามีปุ๋ยปุ๋ยเอ่อที่เราหมักเองนะคะเป็นปุ๋ยน้ำหมักปลาน้ำซาวข้าวแล้วก็พวกปุ๋ยคอกเนาะ นะคะถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดก็เป็นชีวภาพนะบำรุงกุหลาบนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเลย เนาะอ่ะโอเค เนี่ยค่ะ ทำให้ดูเนี่ยเริ่มตั้งแต่ ฟอกกี้ ตัวนี้คือใช้นานมากนะทุกคนสีเหลืองแล้วมันค่อนข้างหนาตั้งแต่ซื้อมาสีใสๆพลาสติกมันไม่หนานะคะคงทนแล้วก็ ด้านล่างเนี่ยจะมี ที่กรองนะคะ เนี่ยฉีดดูมันก็ออกดีมากเลยโอเคทีนี้ปุ๋ยน้ำที่เล็กจะฉีดอันนี้เป็นเป็นปุ๋ยน้ำเบิกบานนะคะเป็นรุ่นเก่า ก็ยังใช้ดีอยู่มะเขือพริกฉีดลงไปเลยค่ะดาวเรืองข้าวสวยมากอันนี้เป็นแบบใหม่ปุ๋ยน้ำ นะคะวันนี้เล็กจะมาเทแบบเก่าให้ดูแบบใหม่มันจะเป็นสีเขียวแรกๆจะเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้แล้วหอมด้วยฉีดผักนี่คือรสชาติดีมากทุกคน ปรับปรุงดินนะคะ นี่ อาหารเสริมให้พืชและสามารถปรับปรุงดินได้เพิ่มผลผลิตเนี่ยค่ะ สารเพิ่มประสิทธิภาพ สูตรออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ หรือจะใช้ร่วมกับปุ๋ยอื่นๆ หรือร่วมกับปุ๋ยเคมีได้นะคะ คือมันจะประหยัดมากเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือหนึ่งลิตรนะ ฉีดพ่นได้ยี่สิบไร่นะคะ เขาจะมีวิธี ใครอยากได้ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ เบิกบานมีช่องทางการติดต่อสอบถามสั่งซื้อเยอะเลยเนาะ Lazada Shopee TikTok มีหมดนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเล็กจะมาเทแบบเดิมให้ดู ทำไมต้องเท เพราะว่าในกระปุกนี้มันแน่นมากนะคะ มันมีฝาด้านในอ่ะ มันแน่น เนี่ยเห็นไหม อันนี้เล็กก็เอาออก แล้วก็อันเนี้ยไม่ทิ้งนะท่านผู้ชม คือมันแข็งหนานะ เอาออกเพื่อที่ว่าเล็กจะตัดไปเป็นก้นกระเป๋านะคะ เดี๋ยวเทให้ดู มันจะเป็นสีเขียวอ่อนๆ โอ้ เสียดาย หญ้าตรงนี้ต้องสวยมากๆเลย หอมมากค่ะ ปลอดภัยกับคนและสิ่งแวดล้อมชอบมาก อ่ะ ไม่หมดนะคะ เดี๋ยวขอเทใส่ตรงนี้ไว้เลย เพราะถ้าเป็นสีเขียวปุ๋ยหอมๆ คือดมกลิ่นก็จะรู้นะ ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำเบิกบานเลยค่ะ ดีมาก ดีจริงๆ ถ้าไม่ดีเล็กไม่มาพูดแล้วเล็กชอบตรงที่ว่ามันเป็นออร์แกนิกนะท่านผู้ชม เนี่ย สีก็จะอ่อนกว่านะคะ แต่กลิ่นหอมเหมือนเดิม ฉีดโดนมือโดนอะไรไม่มีอาการคันดีมากจริงๆ จริงๆใส่หนึ่งฝานะคะ แต่เล็ก <laughs> ชอบเยอะหน่อย ตอนนี้คืออะไรที่มันออกดอกอะ่ะ ก็คือเราจะต้องมารดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกไม้ผลได้หมดนะ ล่าสุดมะนาวนะคะ ตัดแต่งกิ่งก่อน มะนาวมันช่วยเพิ่มผลผลิตนะทุกคน มะนาวแล้วก็มะเขือ เอ่อ ฝรั่งนะคะ ละมุดนะ ที่เล็กไปปลูกนะคะ ใช้หมดแหละ ดอกกุหลาบก็ดูเอาแล้วกันนะคะ รอบดอกมาไวมากก่อนหน้านี้ก็ฉีด นี่เรียบร้อยค่ะ โอเค ฉีดค่ะ สะดวกมากทุกคน แค่ฉีด ข้าวก็ฉีด ข้าวปีนี้หอมอร่อยมาก ได้เยอะด้วยนะ กิ่งที่มันไม่แตกนะคะ ฉีดลงไปเลย เนี่ย เห็นไหมก่อนหน้านี้ <laughs> เริ่มเริ่มต้องเอาไอ้เชือกมามัดนะคะ คือมันดก มันดกนะท่านผู้ชม กิ่งฉีกละ เนี่ยค่ะ ฉีดแบบนี้เลย กุหลาบ อ่ะ มาตรงนี้ อันนี้ก็ดอกพุธ อินทวาลมมา เนี่ยค่ะ แบบแตกยอดใหม่เร็วมาก นี่เหมือนกัน ออกดอกก่อนหน้านี้เยอะมากนะคะ เห็นไหม ฉีดค่ะ เนี่ย ดอกตูม ดอกใหญ่ด้วยนะ แล้วก็นี่กุหลาบค่ะ สีชมพูสวยมาก เนี่ยเห็นไหม แตกยอดใหม่นี่คือตูมออกมาแล้วค่ะ เนี่ย แตกยอดใหม่แบบนี้คือฉีดลงไปเลย ด้านล่างก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ เล็ก เล็กจะทำอย่างนี้ แล้วก็น้ำซาวข้าว น้ำล้างปลา เศษอาหาร แต่เศษอาหารบางทีมันอาจจะเค็มไประวังด้วยนะคะ เอาไปรดพวก เอ่อ ไม้ผลก็ดี มะพร้าวก็ดี นะ เนี่ย ฉีดไปเลย นะคะ สำหรับกุหลาบ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะ ต้นเนี้ย ที่มันจะออกดอก ก่อนหน้านี้ถ่ายลง ให้ดูแล้วนะคะ สีชมพู มีคนแบบว่า เออ ปลูกกุหลาบยังไง สวยจัง นะคะ นี่ เดี๋ยวแตกยอด ก็ใบไหนที่มันแห้งๆนะ แล้วก็มาตัดนะคะ นี่ อันนี้ไม่ได้ตัดออกดอกแล้วค่ะ บางทีเล็กก็เก็บไปทำชา เนี่ย สวยมาก มาทางนี้ ให้ดู ด้านล่าง เดี๋ยวเอา ปุ๋ยขี้หมูมาใส่ เดี๋ยวหยุด หยุดก่อนนะ จะใส่เลยนะคะ ดูแตกกิ่งใหม่ออก มูนสโตน เดี๋ยวไปเอาดอกจริงมาให้ดูสวยมาก นี่ ประมาณนี้เลยนะคะ ใส่ที่โคนต้น ต้นนี้หลายปีแล้วนะทุกคน แล้วก็อันนี้สีแดง เนี่ยค่ะ นี่ดอกใหญ่สวยมาก จากนั้นนะคะ ก็ตัดแต่งกิ่ง นี่เห็นไหม แตกยอดใหม่ รอบดอกคือมาเร็วมาก ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เล็กจะตัดออก เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้มันหลายปีแล้วกิ่งไหนแห้งๆ คือตัดออกเลย ไม่น่าเชื่อว่าด้านล่างที่แบบกิ่งแก่ๆนะคะ แตกยอดใหม่ออกมาเนี่ย ดูสิ อ้วนมาก สมบูรณ์มาก รดน้ำซาวข้าวด้วยนะคะ แล้วก็ฉีดปุ๋ยน้ำ สาวกกุหลาบ อย่าพลาดนะคะทุกคน ดีจริง อ่ะ เล็กจะตัดออก นี่นะคะ อย่าคิดนะว่ามันไม่ออก เห็นไหม ด้านล่างที่แก่ๆยังออกเลย เนี่ยค่ะ แก่ๆยังออกเลย อันนี้ ตัดออก ไม่ได้มาตัดแต่งกิ่งแก่นานแล้วนะคะเนี่ย ก็ผุๆนี่ก็ให้เป็น ปุ๋ยเลย เนี่ยค่ะ อ่ะ อันนี้จะแตกยอด อันนี้ก็มียอดออกไม่ตัดนะคะ อันนี้คือตัดออก ออกดอกไปแล้ว ช่วงหน้าหนาวนี่ดอกสวยมากเลยค่ะ มูนสโตน นี่ สีชมพูจะเข้มมาก รอบดอกไวดอกใหญ่ เท่าฝ่ามือเลยค่ะ เนี่ย ดอกใหม่ที่จะเกิดนับดูได้เลย ถ้าแบบจากประสบการณ์การปลูกมานะคะ ถ้าเป็นแบบแดงๆอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบดอก ดอกใหญ่ด้วยค่ะ เห็นไหมเล็กบำรุงด้วย ปุ๋ยคอกก่อน ด้านล่าง นี่ถังน้ำก็อยู่ใกล้ๆนี้เลยนะคะ กุหลาบชอบน้ำ แต่ไม่ใช่แบบชอบแฉะนะทุกคน แล้วก็ต้องอยู่แดดนะคะ ต้องมีแดด ก่อนหน้านี้ตรงนี้คือพุทธนะคะ บางเล็กก็มาตัดแต่งออก อ่ะ ใบไหนที่ไม่สวยแบบนี้ให้เอาออก ที่เริ่มมีจุดนะคะ เด็ดออกเลย แต่ว่าอย่าเอาออกจนหมดนะ ให้มันสังเคราะห์แสงด้วยนะคะ นี่ นี่เห็นไหมยอดใหม่แดงๆเนี่ยค่ะ เราก็ฉีดเลย ฉีดปุ๋ยน้ำเบิกบานลงเลยค่ะ นี่ สวย เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะคะ ตอนที่ออกดอกใหญ่ๆ ฉีดค่ะ เทลงบัว รดที่โคนต้นก็ได้นะคะ แล้วก็นี่ฉีดค่ะ นี่ดอกสีแดงสวยมาก ดอกตูมเริ่มมาแล้วค่ะ มันจะกระตุ้นให้ดอกใหญ่แข็งแรงแล้วก็บานนานด้วยนะ ค่ะ นี่แหละสำหรับการบำรุงกุหลาบของเล็กนะคะ ก็จะมีสลับกันไป ส่วนอันนี้ <laughs> ถ่ายให้ดูอีกแล้ว มันใหญ่มากค่ะทุกคน อร่อยมาก ผักอินทรีย์ของเล็ก เดี๋ยวจะเอามูลสโตนมาให้ดูนะคะ สวยมาก เด็ดไปเมื่อวาน นี่ค่ะทุกคนดู มูลสโตนค่ะ กลีบแข็งหนา บานทนบานนาน รอบดอกไว แนะนำมือใหม่เลยนะคะ ดูดอกใหญ่มากนี้เก็บใส่แก้วนะคะ ข้างในจะมีดอกสเลเต้ แล้วก็อินทวามันหอม แล้วก็กุหลาบ มีกลิ่นอ่อนๆนะคะ มูลสโตนกลิ่นอ่อน ถ้าอยากกลิ่นแรงเดี๋ยวเล็กมาบอกนะว่าทำไงให้กุหลาบมีกลิ่นนะคะ เดี๋ยวจะมาบอก สวยมาก สวยมากเลยค่ะ เห็นไหม ถ้าอากาศหนาวเย็นสีชมพูจะเข้ม ความจริงอ่ะสวยกว่าในรูปอีกนะคะ แล้วก็ดอกใหญ่มาก เนี่ย เก็บไปวันนี้วันที่สองยังไม่มีอาการแบบเหี่ยวหรืออะไรเลย ดูนะคะ สวยจริงๆเนาะ ช่วงนึงแบบออกเป็นสิบดอก โอ้ สวย สวยจริงๆค่ะ อันนี้ทำชาได้ปลอดภัย เล็กปลูกแบบปลอดภัยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปกุหลาบ สาวกกุหลาบ คนรักกุหลาบ คนบ้ากุหลาบ ก็แค่นี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเล็กจะรวมไว้สำหรับกุหลาบนะคะ การดูแล อ่า จะมีทั้งต้นที่โทรม ต้นสวย ทำยังไงให้สวย ต้นที่โทรม แล้วก็เอาไปทำชากุหลาบทำยังไงนะคะ ติดตามไว้นะ แค่นี้นะทุกคน สวัสดีจ้า